พี่โน้ตครับขอนโยบายลุงข้างบ้านหน่อยฮะ
ใจถึง
พึ่งได้
พึ่งไม่ค่อยได้พึ่งไม่ค่อยได้
อุ๊ยเรื่องปัญหานี่เป็นไง
สร้างปัญหาต่อ ก่อปัญหาใหม่
แต่ปัญหาที่ก่อนี่เขาพร้อมชนนะ
พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี
ปัญญาที่มีนี่คือ
84,000 คือจำนวนเซลล์สมอง 84,000 คือจำนวนเซลล์สมอง
อุ๊ยแล้วเรื่องความโปร่งใสล่ะครับ
ยืนยันเรื่องความโปร่งใส แต่ไม่ให้ตรวจสอบ
เหมือนจะจริงอะนะฮะงั้นขอจุดแข็งจุดอ่อน
จุดแข็ง คือหัว
แล้วจุดอ่อนล่ะ
จุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้นคือสิ่งที่อยู่ในนั้น
อุ๊ยแต่เวลาพูดเขาก็ดูฉลาดนะ
ฉลาดพูด
บางคนเขาก็บอกแบบนั้น
ตอนไม่พูดฉลาดกว่า
อุ๊ยแต่หลายคนเนี่ยบอกแบบนี้
แก้ปัญหาชาติด้วยการแต่งเพลง
แล้วปัญหาตัวเองล่ะ
แก้ปัญหาตัวเองด้วยการทำเป็นโมโห
ลุงเขาอารมณ์แปรปรวนแต่เขาขออาสากู้ชาตินะ
ท่านไม่ได้กู้แค่ชาติเดียว
ทำไมฮะ
ท่านกู้มาหลายชาติแล้วกู้มาหลายชาติแล้ว
อุ๊ยชาติล่าสุดนี่เป็นไง
ชาติล่าสุดเพิ่งกู้ญี่ปุ่นไป
รวมๆแล้วนี่เท่าไหร่แล้วฮะ
เป็นหนี้10 กว่าล้านล้าน
มีอะไรอยากจะบอกประชาชนไหมพี่
มาร่วมแรงร่วมใจผ่อนไปด้วยกันผ่อนไปด้วยกันผ่อนไปด้วยกัน
แบบนี้นี่ต้องส่งมอบแล้วนะ
ส่งมอบมรดกหนี้สินให้กับลูกหลาน เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
เพราะมันผ่อนไม่จบที่รุ่นเราเพราะมันผ่อนไม่จบที่รุ่นเรา
อุ๊ยอ่ะสุดท้ายถ้าเลือกชัชชาตินี่เป็นไง
ก็ได้แค่ทำงานทำงานทำงาน
แล้วถ้าเลือกลุงข้างบ้านล่ะครับ
จะได้ ทำใจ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 